สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณแม่ ยูทูป จะมารีวิวบ้านสวนให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ยูทูป
เป็นตีนตาลนะ
กำลังสร้างบ้านสวนอยู่ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาดู บ้านสวนของเรานะคะ บ้านสวนของเรานี่นะคะ บ้านสวนของเราเห็นไหมคะ ตอนนี้กำลังสร้างบ้านสวนอยู่นะคะ ตอนนี้พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่สองร้อยกว่านะคะสองร้อยกว่า เรามากันช่วงโควิดเลยนะคะอันนี้ ต้อง <laughs> แล้วตอนนี้แดดก็ร้อนมากนะคะ ทุกคนก็กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นนะคะ เพื่อนๆ เป็นงานแบบว่าครั้ง เอ่องวดแรกนะคะ งวดแรกก็คือที่เขาทำเสร็จงวดแรกนี่จะขึ้นงวดที่สองแล้วนะคะ
จากการทำงานของเขาเนี่ยแบบมืออาชีพมากๆ คุณแม่แบบคุณแม่ ยูทูป บอกต้องบอกว่าโชคดีมากๆที่เจอช่างชายนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าแบบคุยแบบ เขาแบบ งานเนี่ยตั้งแต่เริ่มขุดหลุมเริ่มอันเนี้ยอันเนี้ยก็คือเป็นงวดที่หนึ่งนะคะ งวดที่หนึ่ง อ่าเขาก็แบบขุดหลุมเทคานปูพื้นแล้วก็วางชั้นลอยอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คืองานงวดที่หนึ่งอันนี้ก็ถือว่าจบอ่า อี พี นี้ก็คือจบ จบงานงวดที่หนึ่งของการสร้างบ้าน พอเราเริ่มสร้างบ้านสวนมันก็เข้าช่วงโควิดพอดีนะคะ เราจะรีวิวบ้านเราจะส่งงานกันด้วยการส่งไลน์ส่งอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็เลยแบบว่าจะไม่ได้เห็นแบบว่าในคุณแม่ ยูทูป อยู่ในหน้างานหรืออะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าแบบว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดหรือเขาก็ห้ามห้ามข้ามจังหวัดด้วยอะไรด้วย แล้วก็ตอนนี้บ้านบ้านสวนที่คุณแม่ ยูทูป สร้างก็อยู่ที่นครสวรรค์เนาะ มันก็อาจ อ่าเวลาที่คนกรุงเทพไปนครสวรรค์อย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องมีอะไรหลายอย่างที่แบบว่าเราไม่สามารถที่จะไปบ่อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเออชาวบ้านก็จะแบบว่าสมมุติว่าเราไปเจออะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเอ้ยคนมาจากกรุงเทพหรือเปล่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น <laughs> คุณแม่ ยูทูป ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆแบบดูบ้านด้วยการที่แบบว่าเนี่ยค่ะเป็นวิดีโอแล้วก็ อ่าเหมือนกับว่าเอ่อผู้รับเหมาส่งเข้ามาให้คนที่ดูแลงานให้ส่งเข้ามาแบบนี้นะคะ คุณแม่ ยูทูป ก็ได้ช่างที่อยู่ที่นครสวรรค์นะคะ ช่างชายนะคะ ช่างชายรับเหมาก่อสร้างนะคะ ที่อยู่นครสวรรค์ ซึ่งคุณแม่ ยูทูป ก็เห็นงานแล้ว ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหช่างแบบเก่งมากเลยนะคะ คือทำงานไซต์งานเนี่ยสะอาดสะอ้านมากเลย เริ่มจากการที่แบบว่าเออขุดเจาะแบบขุดเสาแบบลงหลุมลงแบบอะไรอย่างเงี้ยนะต่างๆนานาที่เขาทำนะคะ ดูเป็นระเบียบมากแล้วดูแบบหน้างานไม่รกดูสะอาดสะอ้าน ซึ่งแบบอันนี้ก็คือประทับใจมากเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือโอ้โหเขาทำงาน แล้วเขาก็ทำงานเร็วมากเลยนะคะ จบงานงวดที่หนึ่งคุณแม่ ยูทูป ก็จำเป็นก็ต้องลงไปที่นครสวรรค์นะคะจำเป็นที่ต้องลงไปนครสวรรค์เพื่อที่จะไปเช็คงานรอบแรกว่าโอเค งานโอเคไหมตรงสเปคไหมทุกอย่างโอเคเรียบร้อยตามที่เราคุยกันไหมตามสัญญาไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายเงินงวดแรกของเขาไปนะคะ อันนี้คือลงไปแล้วก็จ่ายเงินงวดแรกของเขาไปนะคะเพื่อนๆแล้ว <coughs> ถ้าจบ หลังจากนี้ก็จะเป็นแบบงวดที่สองต่อไปจากตรงนี้ก็คือต้องขึ้นโครงสร้าง แล้วก็ ก่อผนังฉาบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงคุณแม่ ยูทูป ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณแม่ ยูทูป ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ